เอาคุณผู้ชมครับสลับอารมณ์นิดเดียวครับพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเรื่องนี้ครับเพราะว่าในโลกออนไลน์มีการเผยแพร่เรื่องนี้ออกมาแล้วก็แชร์กันเยอะแสดงความคิดความเห็นคอมเมนต์กันเยอะนะครับก็คือเรื่องราวของน้องกันชนะเดชนะครับศิลปินเปิดหมวกวัยสิบสองปีล่าสุดเนี่ยน้องก็ไลฟ์ครับโดยวัตถุประสงค์ของการไลฟ์ของน้องล่าสุดก็คือการหาเงินเพื่อจัดงานศพให้กับคุณพ่อน้องบอกว่าขอทำหน้าที่ลูกทำเพื่อคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ค่ะ
เหมือนกันคิดว่า มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วใช่ไหม วันนี้มันเกิดมันเป็นแบบเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเหมือนกัน รู้สึกว่าเหมือนตัวเองฝันไปนะครับมันก็จะมาไลฟ์สดนะครับเพื่อเป็นการ ระบายความเศร้าออกมาทางเสียงกีตาร์นะครับผมเปิดบางทีแบบพ่อเขามีทีวีบนสวรรค์นี่จะได้ดูกันได้นะครับมันก็อยากจะให้พ่อเห็นนะครับว่า ให้กันได้ไลฟ์ไลฟ์สดให้พ่อดูบ่อยๆนะครับถ้าพ่อยังเห็นนะครับ
อืมนี่ครับ
อ๋อ
อืม
น้องกันนะครับ
ค่ะ
น้องกันชนะเดชเขียวเซนอายุสิบสองปีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นที่รู้จักว่านี่คือศิลปินเปิดหมวกตั้งแต่อายุห้าขวบครับ
อืม
น้องได้ไลฟ์ผ่าน Facebook ก็แจ้งข่าวการเสียชีวิตของคุณพ่อนะครับก็คือคุณพ่อฉัตรชัยเขียวเซน
ค่ะ
ซึ่งเสียชีวิตด้วยอาการไตวายหลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลน้องกันบอกกับทุกคนบอกว่าไม่อยากให้วันนี้มาถึงแต่พ่อเคยบอกว่าขอให้อยู่กับความจริงและขอทำให้คุณพ่อครั้งสุดท้ายหาเงินจัดงานศพให้กับคุณพ่อนะครับโดยน้องกันนั้นอยู่กับคุณพ่อสองคนครับก็ฝึกร้องเพลงกันมาตั้งแต่ห้าขวบนะครับแล้วก็เริ่มเล่นกีตาร์จากนั้นก็รับงานเล่นดนตรีเพื่อแบ่งเบาภาระของคุณพ่อนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือน้องกันนะครับก็สามารถที่จะร่วมกันบริจาคเป็นกำลังใจได้นะครับที่ธนาคารกสิกรไทยนะครับชื่อน้องกันเลยนะครับชนะเดชเขียวเซนนะหมายเลขบัญชี ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แปด หก เจ็ด นะครับ
อืม เป็นกำลังใจ
ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถ
เห็นน้องกันแบบนี้แล้วชื่นชมจริงๆชื่นชมในความสามารถชื่นชมในความคิดชื่นชมใน
อืม ค่ะ ความกตัญญูด้วย
การแสดงออกนะฮะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งแบบนี้ครับยังไงน้องกันก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญแน่นอนก็ขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ร่วมกันแล้วกันนะครับ
อา ค่ะ
ช่วยน้องกันส่งคุณพ่อขึ้นสวรรค์นะครับ
อืม